ดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีกันย์ประจำเดือนเมษายน ราศีกันย์มีเคราะห์มีภัยต้องหาหนทางแก้ไขจึงจะผ่านพ้นฟันธง ราศีกันย์เนี่ยดูจากดวงชะตาแล้วเห็นได้ว่าที่บอกว่าร้ายมันหลายสถานดาวเคลื่อนเดือนย้ายเปลี่ยนแปลงใหญ่ในเดือนพฤษภาคมนะบางดวงไปแต่ไปเป็นอริเช่นราหูเสาร์มะเร็งก็เป็นพินทุบาทแถมดาวประจำตัวคุณก็วิปริตเดินหน้าถอยหลังนะไม่แน่นอนแปรปรวนดังนั้นคนเกิดราศีกันย์ต้องตั้งหลักตั้งสติต้องไม่ประมาทราศีกันย์มีเคราะห์มีภัยต้องหาหนทางแก้ไขจึงจะผ่านพ้นราศีกันย์ตอนนี้มันมีสภาพกลืนไม่เข้าคลายไม่ออกบอกไม่ถูกยิ่งอวดยิ่งแสดงยิ่งเปิดเผยยิ่งหนักตอนนี้ชาวราศีกันย์ต้องทำตัวแบบสิงห์หรือเสือเงียบกริบต้องนิ่งคุณโดนหลายเรื่องไม่ง่ายหรอกที่ผ่านมาชาวราศีกันย์มีเกณฑ์อะไรรู้ไหมซ่อมบ้านซ่อมรถเลิกกับคู่มีเรื่องให้ทุกข์ใจพลัดพรากยิ่งจะใกล้ชิดยิ่งตีจากออกห่างมีปัญหาไม่ต่างจากราศีสิงห์แล้วครับมันหนักหนาแล้วก็หนักหนาต่อไปเพราะเดี๋ยวหลังจากวันที่ห้าพฤษภาราหูเลขแปดจะย้ายไปเป็นอริตอนนี้อริเล็งลักจรเล็งลักอยู่ปีครึ่งตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาปีหกหก ห้าพฤษภาเขาย้ายไปเป็นอริยิ่งหนักกว่าเดิมแล้วมันเป็นเกษตรไงอริแข็งแรงเนี่ยมันจะมีกำลังและประเด็นสำคัญคือพอดาวเสาร์ยกมะเร็งเนี่ยโอ้โหใครเป็นโสดอย่าไปมีใครเพราะมีแล้วมีปัญหาแม้แต่ที่มีอยู่ก็มีปัญหาต้องประคับประคองนิ่งเข้าไว้เขาพูดเราเงียบจำเอาไว้นะกันต้องเป็นงี้เพราะฉะนั้นราศีกันย์คุณต้องหาหนทางมาร่วมพิธีในวันที่ห้าพฤษภาพิธีย่อยที่ลานเทพเจ้าอามหรือวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาที่จัดงานใหญ่ที่วัดเจ้าอามทั้งไปร่วมพิธีหรือมีส่วนร่วมในการเอาดวงชะตาเข้าพิธีทั้งเป็นประธานเป็นเจ้าภาพจุดเทียนจุดธูปหรือถวายเครื่องบูชาสักการะเป็นพิธีเทพบูชาตามโบราณของโหรเพื่อแก้เคราะห์แก้ภัยแล้วคุณต้องเอาน้ำพุทธมนต์เทพมนต์ที่มนต์ที่ผสมผสมแล้วในพิธีไปผสมน้ำอาบตัวโดยคุณที่เป็นเจ้าภาพทุกรายการผมจัดส่งน้ำมนต์ไปให้ถึงบ้านนะตามที่เคยปฏิบัติมาแล้วคุณที่เกิดในราศีกันย์ช่วงนี้จึงต้องมีสิ่งนี้ติดตัวเลยนะเหรียญพระราหูทรงครุฑนะเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายดีแหวนอสุรินทราหูหรือมงคลวัตถุที่เกี่ยวข้องกับพระราหูถ้าพระราหูหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองที่เป็นกะลาเก่าเนี่ยมันก็หลักหลายแสนเป็นล้านถ้าเป็นหลวงพ่อปิ่นมันก็หลักหลายหมื่นหรือเป็นหลายแสนคุณหาไหวไหมล่ะนี่คือเป็นของดีราคาถูกหลักร้อยที่อาจารย์จัดให้เพราะอาจารย์รู้อาจารย์เป็นห่วงอาจารย์เป็นคนผ่านทุกข์มาจากคนยากจนจึงจัดให้ต้องมีไว้ติดตัวโดยเฉพาะเหรียญพระราหูรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตาที่ผมรวบรวมมวลสารมาทั้งชีวิตเดิมทีเดียวเนี่ยมวลสารเนี่ยจะสร้างเหรียญให้หลวงพ่อเยื้อนแต่บังเอิญพิมพ์หลวงพ่อเยื้อนไม่เสร็จ ก็ต้องมวลสารหลวงพ่อเยื้อนไปช่วยอธิษฐานหลอมชนวนให้เนี่ยมาหล่อเหรียญนี้ก่อนมาปั๊มเหรียญนี้ก่อนแล้วจึงใช้ชนวนไปหลอมอีกทีหนึ่งมาสร้างเหรียญถวายหลวงพ่อย้วนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่คุณจะต้องมีเพราะนี่มันเหรียญหลักร้อยเป็นเนื้อนวโลหะเลยไม่ใช่เนื้อทองแดงทองเหลืองเนื้อดีเลยซึ่งคนอื่นสร้างเนื้อแบบนี้มันต้องเหรียญละหลักพันแล้วนี่คือเรื่องราวคนเกิดราศีกันย์ผมบอกเลยทุกเรื่องคุณโดนนะราศีกันย์เนี่ยตอนนี้ถึงคิวของคุณต้องเปลี่ยนย้ายที่กันเริ่มที่จะเจอข่าวเคราะห์กันต้องหาทางเตรียมตัวเปลี่ยนที่นอนย้ายที่นอนที่กินที่นอนที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ
อ่ะ โอ้ หมายถึงกันเริ่มแย่ถูกไหมครับ
เริ่มแย่นะ
เริ่มแย่แล้วแย่ไปนานไหมอาจารย์
ก็ยังต่ำๆเนี่ยต้องปีสองปี
ใครก็ตามที่ลัคนาราศีกันย์คุณกำลังเข้าสู่ช่วงที่ฝนตั้งเขาสิ่งที่คุณควรเตรียมคือเตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝนเตรียมตัวและเตรียมใจอย่างแรกคือเตรียมย้ายที่นอนบ้าง
ผมจะพูดให้ฟังนะคุณบอกว่าหนักกว่านี้อีกเหรอผมจะพูดให้ฟังนะคุณยังไม่หนักเท่าผมหรอกผมเคยถูกไฟไหม้บ้านผมเคยถูกอุ้มฆ่าผมเคยถูกทำร้ายร่างกายสารพันกินไม่ได้กินนอนไม่ได้นอนเพราะทำงานหนักทั้งกลางวันและกลางคืนคุณไม่หนักเท่าผมหรอกพูดให้ฟังเลยคุณอย่าบ่น
มีมีวิธีอยู่สามวิธีนะหนึ่งเปลี่ยนที่นอนสองอาบน้ำมนต์สามข้ามน้ำข้ามทะเลจะช่วย
แล้วก็เหรียญพระราหูทรงครุฑเปลี่ยนดวงจากร้ายกลายดี
อ่ะตอนนี้กลับมาคุณบอกดวงตกคุณรู้สึกแย่ใครๆก็รู้สึกแย่ครับช่วงนี้บางทีเราก็ต้องมองนะครับว่ามันเกิดจากสภาวะโลกสภาวะเศรษฐกิจมันก็ส่งผลแต่ในขณะเดียวกันนะครับเรามองแต่มุมแย่ครับเรื่องแย่มีไว้ให้แก้ปัญหาแต่เมื่อเราเหนื่อยเราท้อลองมามองรอบข้างครับมันมีสิ่งดีๆอยู่ครอบครัวคุณนะคนข้างๆคุณนะมือแขนเรายังมีครบอ่ะพวกนี้เป็นสิ่งดีหมดนะครับเอา
ก็ขอขอบคุณนะทุกท่านก็ฝากว่าหนึ่งผมเปิดสอนโหราศาสตร์ที่ผมมีความรู้เนี่ยทำไมผมเปิดสอนตอนนี้เพราะดูผมดวงกำลังดีหลังจากพฤษภาเนี่ยดวงดีแล้วดวงเปิดแล้ววิชาความรู้ที่มีถ้าแก่กว่านี้ไม่มีแรงสอนสอนพื้นฐานพยากรณ์สองรุ่นจบแล้วพอแล้วผมจะถ่ายทอดความรู้ให้กับคนที่คิดเรียนไปเป็นสมัครเล่นเรียนไปเป็นอาชีพเรียนเพื่อเอาไปใช้ประกอบต่อยอดอาชีพตนเช่นอาชีพเสื้อผ้าจะออกเสื้อผ้าตามดวงอาชีพจิวเวลรี่จะออกจิวเวลรี่ตามดวงนู่นนั่นเรียนได้หมดเลยนะครับผมสอนให้แบบหมดไส้หมดพุงใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่
อืม
ไลน์ ไอ ดี แอท ฟันธง ดอท คอม ขอขอบคุณ เอส โอ เอส ฟาแพด นะครับใครปวดข้อปวดกล้ามเนื้อก็คิดถึงเขาเพราะของเขาดีฝากด้วยนะครับมีตามร้านเซเว่นอีเลฟเว่นร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศครับ